สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะ ภูมินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสอนสร้างเกมกันอีกเหมือนเดิมนะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะทุกคน โอเค ก็ EP นี้นะ ผมจะมาสอนจับไก่นะทุกคน ผมจะมาสอนระบบจับไก่ ก็คลิปนี้ก็ดึกเหมือนเดิมนะทุกคน อัดดึกเหมือนเดิม ไม่ใช่ดึกหรอกเช้าแล้วนะ ตี 5แล้วนะ ก็ผมตื่นมาตี 3นะทุกคนมาเพื่อถ่ายคลิปนี่แหละ ทุกวันนะทุกคนถ้าตื่นทันนะหรือก็ตั้งนาฬิกาปลุกนั่นแหละ โอเค ก็วันนี้ผมจะมาสอนระบบจับไก่นะทุกคน จับไก่มาเพื่อเพิ่ม MP นะ โอเคนะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนขั้นตอนแรกเราก็ต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยนะ นี่ RPG Maker MV ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ อ่ะ นี่ทุกคนพอเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะ ให้เราไปที่ไฟล์แล้วก็ Open Project นะทุกคน แล้วก็ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บเกมไว้เลย ผมเก็บไปที่ไดซีนะ ผมเปลี่ยน ไม่ใช่ไดดีสิ ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะทุกคน ทุก EP ผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดแต่วันนี้ผมเก็บไว้ที่ไดดีนะ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่นะไดซีผมจะเต็มนะ โอเค ก็ไปที่เกมล่าผี แล้วก็เกม .rpg project นะ กดเปิด นี่เลยก็จะเปิดมาแล้วนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนระบบจับไก่นะทุกคน สำหรับ EP 5 ผมก็ได้สอนระบบร้านค้าไปแล้วนะ ก็พูดวกไปวนมานิดนึงนะ เพราะว่า EP นั้นผมอัดดึกนะ ก็เลยแบบสมองเบลอนะทุกคน โอเค ก็สำหรับวันนี้จะมาทำระบบจับไก่กัน โอเค ก็ขั้นตอนแรกก็ให้ไปที่หัวเข็มหมุดตรงนี้ก่อนนะ เราจะไปทำไก่กันนะทุกคน ก็ทำไก่ไว้ตรงไหนดีผมจะลองทำไก่ไว้ตรงนี้แล้วกันเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวลบไอ้ตัว game over ไปก่อน โอเค ก็ดับเบิลคลิกไปที่ช่องนี้นะ อย่าลืมไปที่หัวเข็มหมุดนะทุกคน ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ไปที่ Image แล้วก็ไปเลือกรูปไก่เลยนะทุกคน ไก่เป็นอันไหน ไก่หาไก่นะ นี่เลยนะทุกคน นี่ไก่ เอาเป็นรูปไหนดี เอาเป็นรูปนี้แล้วกันเนี่ย คลิกไปแล้วก็คลิกโอเคไปเลยนะ ก็จะมีไก่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคน ก็ให้เรากด Apply ไปก่อนนะ แล้วก็กดโอเค ไก่ก็จะได้มาอยู่ตรงนี้ ต่อไปผมจะพาไปตั้งค่า พอเราจับไก่ไปแล้วก็จะมาเป็นไก่ย่างให้เรานะทุกคน ก็ให้ไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะ ฟันเฟืองแม่ลูกหรือ Database นะ คนอื่นเขาเรียก Database เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้คนอื่นเขาเรียก Database แต่ผมเรียกฟันเฟืองแม่ลูกนะ จะได้เข้าใจง่าย โอเค พอเราเปิดเข้ามาใน Database แล้วนะทุกคน ก็ให้ไปที่ item นะทุกคนเนี่ยตรง item นะ ITEMS นะทุกคน แล้วก็ให้เราเพิ่มมาหนึ่งช่องนะ ไปที่ Change Maximum นะทุกคน แล้วก็เพิ่มให้เป็นเลข5แล้วก็กดโอเค นี่มันก็จะเพิ่มมาหนึ่งช่องตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ให้เราใส่ชื่อไปเลยว่าไก่ย่างนะ ไก่ย่างแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ไปที่ไอคอนตรงนี้ double click ไป แล้วเราเลือกไอคอนไปเลย เอาไอคอนอะไรก็ได้นะ ไอคอนที่เป็นรูปไก่นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีเนาะ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนี่ย อันนี้คลิกไปแล้วก็กดโอเคไป นี่นะทุกคน แล้วก็ตรง description นี้ก็ตรงนี้นะไม่ใช่ข้างล่างนะ ตรงนี้ผมหมายถึงตรงนี้ ใส่เป็นไก่ย่าง ไก่ย่าง กิน เพื่อเพิ่ม กินเพื่อเพิ่มอะไรดี MP 10% แล้วกัน 10% โอเค แบบนี้นะทุกคน ไก่ย่าง กินไม่ใช่ปิน โอ้เนาะพิมพ์ผิด อ้าว เป็นภาษาอังกฤษเฉย กินเพื่อเพิ่ม MP ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปตั้งค่าตรงอ่านว่าอะไร พลิกพลายอะไรสักอย่างตรงนี้เนี่ย อ่านไม่ถูก ตั้งค่าตรงนี้เป็น0นะทุกคนก็คือไม่ต้องซื้อก็คือจับไก่ก็ได้เลยก็เป็น0แล้วก็ส่วน consumer อะไรสักอย่าง ตรงนี้เนี่ยเอาเป็น yes นะก็คือใช้แล้วทิ้งหมายถึงว่าเรากินไปแล้วไอเทมก็ออกไปนะทุกคนไอเทมก็ทิ้งไปประมาณนี้แบบเรากินไปแล้วไอเทมก็หมดไปทีละชิ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วน item type อ่านถูกไหมตรงนี้ให้ไปที่ rego item ใช่ไหมไม่รู้ว่าอ่านอะไรอันแรกเนี่ยไปที่ช่องแรก ส่วน scope ตรงนี้อ่านว่า scope แหละ ให้ไปที่ the user นะทุกคนไปที่ the user หรือว่าจะเป็น all list all list ถูกไหมอันตัวนี้ เอาอันไหนก็ได้นะ เอาเป็น all ก็ได้หรือไปที่ the user แต่ผมแนะนำเป็น the user นะ แล้วก็ส่วน auction ตรงนี้ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ ไม่ต้องมาว่าผมอ่านไม่ถูกหรืออะไรนะ ก็ตรงนี้แหละให้ทุกคนเข้าใจ ไปที่ menu screen นะทุกคน ถ้าตั้งเป็น private ก็คือมันจะไปใน battle screen ก็คือไปในโหมด battle ด้วย แต่ไก่จะไปต่อสู้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมก็ไปที่ menu screen โอเค ก็พอไปที่ menu screen แล้วก็อันข้างล่างเนี่ย ไม่ต้องไปปรับอะไรนะทุกคน ก็พวกนี้ไม่ต้องไปปรับ ให้ไปที่ตรงนี้นะ damage ตรงนี้ ตรง damage เปลี่ยนจาก none เป็นMP recover นะ ตรงนี้ MP recover นะ ไม่ใช่ MP damage ก็คลิกไป MP recover แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ Element ใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้เป็น อะไรดี เปลี่ยนเป็น under นะทุกคนเนี่ย หรือเอาเป็น none ก็ได้นี่ นี่ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น under ก็ได้ เปลี่ยนอะไรก็ได้ แต่อย่าเปลี่ยนอันอื่น เปลี่ยน under กับ none นะ ตรงนี้ none none อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน form ตรงนี้อ่านว่า formula ใช่ไหม เปลี่ยนตรง formula เป็น 10 เลข 10 เฉยๆนะทุกคน 10 แค่นี้เลย ผมลองทำมาแล้วนะ ผมก็เลยมาสอนได้ ไม่งั้นผมสอนไม่ได้ ก็เปลี่ยนประมาณนี้ทุกคน โอเค พอเราเปลี่ยนแบบนี้ทุกคนเนี่ย มีไก่ย่าง มี description มี item tip อะไรสักอย่าง ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยน ตรงนี้เปลี่ยนเป็น yes ตรงนี้เป็น the user ตรงนี้ menu screen ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ตรงนี้เป็นอันแรก ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไร แล้วก็ไปที่ damage damage เป็น MP recover ตรงนี้ไม่ต้องใส่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข 10 ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วก็กด apply กดโอเคไปเลย แล้วก็เราดับเบิลคลิกไปที่ไก่เราเหมือนเดิมนะทุกคน ไก่ ไก่นี่ ดับเบิลคลิกไปที่ไก่นะทุกคน แล้วก็ให้ไปที่ช่อง content นะ ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ให้เราไปที่ change item นะทุกคน change item ตรงนี้ มาคลิกตรง item ตรงนี้เปลี่ยนเป็นไก่ย่าง นี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วไก่ย่าง ให้เราเปลี่ยนเป็น clear อะไรสักอย่างตรงนี้เนี่ย ตรง โอปา โอปาชันเอ้ย อะไรสักอย่างตรงนี้แหละ เออ ดูเอา ดูเอา อ่านไม่ถูก แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ ตรงนี้เพิ่มเป็น1นะทุกคน ไก่1ตัวสามารถมีไก่ย่างได้1ชิ้นประมาณนั้นแหละ แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กด apply แล้วกดโอเคไปก่อนนะทุกคน ต่อไปเราจะไป set animation เมื่อไปจับไก่นะ ก็ให้ไปที่ database ก็คือฟันเฟืองแม่ลูกเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ animation นะ animations ก็ไปเลือกได้เลย animation เป็นอะไรดี ก็ลองคลิกไปแล้วก็ play ดู อันนี้ก็โหดไป โอ้โห จับไก่เฉยๆ เอาเป็นเหมือนชกแล้วกันหาเลยนะทุกคนจะเอาอันไหน โอ้โห ลองหาดูนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกัน โอเค ทุกคนผมก็ได้แล้ว เอาเป็นอันแรกเลยนะ ก็คือ hit bicycle อะไรสักอย่าง bicycle ตรงนี้แหละ อันแรกอันที่หนึ่งนั่นแหละ โอเค แล้วกดโอเคไป แล้วก็ให้ดับเบิลคลิกไปที่ตัวไก่เหมือนเดิม อย่าลืมไปที่หัวเข้มหมดนะทุกคน ดับเบิลคลิกไปที่ตัวไก่ แล้วก็ให้ไปที่ข้างล่างตรงนี้เนี่ย ตรง content เนี่ย ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ให้ไปที่เลข2นะทุกคน ช่องที่2เนี่ย ไปที่ event common ช่องที่2แล้วก็ไปที่ show animation ตรงนี้นะ ตรง character ไปที่ show animation ตรงนี้เป็น player ถูกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ก็เป็น the event นะทุกคน เพราะว่าให้มันแสดงที่ไก่ไปที่ the event นะ แล้วก็ animation ตรงนี้ก็เป็น 1 โอเค ถูกแล้ว แล้วก็ไปที่ wait for completion นะทุกคน ตรงนี้ก็คือให้เล่น animation จบนะ โอเค ก็คลิกโอเคไป apply ก็จะประมาณนี้แล้ว ดูก่อน ก็โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าตรงนี้ใครเป็นอันอื่น เป็น below หรือว่าเป็นตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็น same as ตรงนี้นะ อ่านไม่ถูก เออ อ่านได้แค่นี้ ก็คลิกโอเคไป ไก่ เดี๋ยวทำให้ไก่เดินด้วยก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวไก่ใหม่นะ แล้วก็ไปที่ตรง trip ตรงนี้อ่านถูกไหม trip ตรงนี้เปลี่ยนเป็น random แล้วก็เปลี่ยนตรง ตรงนี้เปลี่ยนเป็น high high h high h อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ก็เปลี่ยน speed เป็น slow x4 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 slow ประมาณนั้น ตรง speed แล้วก็กด apply กดโอเคไป ก็ได้ไก่มาหนึ่งตัวเราลองเพิ่มไก่ไปนะทุกคน ก็ทำการกด Ctrl C นะ เพื่อเป็นการคัดลอกก็หรือว่าคลิกขวาตรงตัวไก่คัดลอก ก็คลิกตรงนี้วาง paste paste ไปเลย โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราทำตัวให้มันชนแล้วก็MP ลดแล้วกัน เดี๋ยวผมทำนิดนึงก็ดับเบิลคลิก ทุกคนก็ต่อสู้แล้ว MP ลดแหละ แต่ว่าผมจะทำให้ดูเฉยๆนะ เอาเจ้าหญิง MP ลด ชนเจ้าหญิงและ MP ลดโหดเปล่า เชง MP แล้วกัน เชง MP ของยูโร เดี๋ยวตัวละครเราชื่อยูโรใช่ไหม โอเค ก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น D D ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ in นะ เป็น D อ่านเท่าที่อ่านได้ เปลี่ยนตรงนี้ลดสัก 30แล้วกัน โอเค กดโอเคไป กด apply ไป เปลี่ยนตรงนี้เป็น player touch กด apply อีกครั้งหนึ่งกดโอเค แล้วก็ไปลอง test ดูกันเลย ก็ไปช่องนี้ กด yes เพื่อบันทึกสิ่งที่เราทำเมื่อกี้ โอเค รอนิดนึงนะทุกคน โอเค ก็ถือว่าอาจไม่ค่อยนานนะ15 นาที โอเค ได้อยู่พอได้ โอเค นี่สำหรับ EP ที่3เฮ้ย EP ที่5ใช่ไหม4 5 กด enter ลองเดินไป เดี๋ยวไปดู MP ก่อนกด ESC ไปดู MP เรา นี่เห็นไหมทุกคน MP มี 90 นะ ดูไว้ว่ามันมี 90 นะ แล้วก็ไปชนเจ้าหญิง ปึ้ง ลองดู อ้าว MP เหลือ0เลยเหรอ ทำไมมันเหลือ0ล่ะ ช่างเหอะ แต่เราลองไปจับไก่กันแล้วก็กินกันเลย ชึบ โอเค ลืมทำให้ไก่มันหายไปเดี๋ยว ลองไปดู item เราก่อนว่า item เรามีไก่ไหม นี่มีไก่ย่างหนึ่ง ดูนะ MP เรามี 90 เอ้ย เรามี0โอเค ลองไปที่ item แล้วก็ คลิกกินไป กินให้ตัวละครปุ๊บ นี่เห็นไหม มีเพิ่มมา 11 เอาเมื่อกี้เราตั้ง 10 ไม่ใช่หรอเออช่างเถอะก็ให้มันสุ่มๆประมาณ-1 บวก1ลบ2อะไรประมาณบวก1บวก2หรือว่า-1ลบ2ประมาณนี้แหละ โอเค ก็ผมลืมทำให้ไก่มันหายไปนะ เมื่อเราจับไก่ก็ให้ double click ไปที่ตัวไก่ใหม่นะทุกคน แล้วก็ทำการ new event pack มา new event pack ตรงนี้แหละ เออ ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ แล้วก็ save switch A เปิดแค่นี้เลย แล้วก็ไปที่ช่องหนึ่งใหม่นะทุกคนเนี่ย มันจะมี 2 ช่องแล้วนะ ให้เราไปที่ตรงนี้ตรง content double click ไป แล้วก็ไปที่ช่องที่2เดี๋ยวไปที่ช่องที่ 1 ถูกแล้ว แล้วก็ Control Save Switch A on โอเค Apply โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปผมขอไปดูเจ้าหญิงใหม่ทำไมมัน ลบเยอะจังเลย ลบ MP เรา เดี๋ยวผมลองตั้งสัก 20 กดโอเคไป กด Apply กดโอเค ลองไป test ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน โอเค ถือว่าอัดคลิปไม่นานมากนะ ประมาณ 20 นาที ยังไม่ถึงหรอกตอนนี้ 17 ตัดออกไปก็เหลือ15แล้ว คิดว่า โอเค ไปดูกัน โอ้ ผมรู้แล้ว ทำไมชนเจ้าหญิงแล้ว MP มันลดหมด ก็คือพอเราชนใช่ไหม มันก็จะดูดไปหมด เพราะว่ามันชนแบบเจ้าหญิงมันไม่หายไป เดี๋ยวไปขอไปตั้งค่าเจ้าหญิงใหม่แล้วกัน new มาใหม่ให้เจ้าหญิงมันหายไปก็ save switch A double click ไปที่ตรงนี้ A on ก็คือถ้าทุกคนถามนะทุกคน ก็ A ก็คือสวิตช์ A ส่งสวิตช์ไปหาตรงนี้ แล้ว ไก่ก็ A เหมือนกัน มันไม่สวิตช์มันไม่ตีกันหรอ ก็คือถ้าเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเลือกเป็น Control Save Switch นี่ ถ้าเลือกเป็น Control Save Switch ก็คือมันจะทำงานในอีเวนต์เดียว อีเวนต์เดียว อีเวนต์ของมันก็คืออีเวนต์ไก่ตัวนี้ ไก่ก็คืออีเวนต์เดียวของมันเลย ก็คือไอตัวไก่ตรงนี้ มันจะทำงานอันเดียว ถ้าเลือกเป็น Save Switch นะ แต่ถ้าเราจะข้ามอีเวนต์ เช่น ให้คนไปตำหินแล้วไก่ตายสมมติ ก็ไปที่ Control Switch ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะสอน EP หน้าละกัน ประมาณนี้ ก็ให้เจ้าหญิงมันหายไป ลองไปดูที่ไก่ใหม่ ไป test ดู โอเค ไป test ดูกันเลยว่า ไก่มันหายไปไหม แล้วก็เจ้าหญิงมันหายไปไหมนะทุกคน โอเค เมื่อกี้เราตั้งเป็น 20 นะ MP โอเค กด Enter ไป ไป test ดูกัน อย่าเพิ่งไปจับไก่นะ เดี๋ยวไปดู <coughs> MP ของเราก่อนนี่ MP มี 90 นะ ข้างหน้าก็คือที่มีนะ ส่วนข้างหลังก็คือ max ก็คือสูงสุดได้ 90 <coughs> โอเค ไปตามเจ้าหญิงกันจึ้มก็จะชนไปแล้วนะลองไปดู นี่เห็นไหม ลดไป 20 ก็คือจาก 90 เหลือ 70 ก็จะลบ 20 นั่นแหละถูกแล้วนะเห็นไหมลองไปจับไก่กัน กดไล่ตามมันกด enter ไป ไม่ทัน ไม่ทัน โอเคหาย เห็นไหมหายไปแล้ว ลองไปดูกัน item กัน กด ESC นะเพื่อเปิดหน้าต่างนี้ จำไว้นะมีอยู่ 70 กด enter กด enter ไป กด enter อีกครั้งหนึ่งที่ไก่ ไก่เรามี 1 นะ เมื่อกี้เราจับไป 1ดูนะ 70 นะทุกคน กด enter นี่ 79 ก็แบบ ผมบอกแล้วมันจะบวก 1 ลบ 1 ประมาณนั้น หรือถ้าเราอยากให้มันตายตัวก็ไปตั้งค่าได้ให้ไปที่ Database หรือฟันเฟืองแม่ลูกนะ คลิปนี้รู้สึกว่าวกวนจังเลย โอเค แล้วก็ไปที่ item ไปที่ไก่ย่างเหมือนเดิม ผมขอดูก่อน เอาเป็นอะไรดี ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น under แล้วก็เปลี่ยนตรงอะไรอีก เปลี่ยนเป็น under แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 10 เปลี่ยนตรงนี้เป็น 0 นะทุกคน เป็น 0 เลข 0 เลย แบบนี้นะลองดู เราเปลี่ยนอะไรบ้าง เราเปลี่ยน under แล้วก็ตรงนี้เป็น 0ลองดูว่ามันจะแบบคงที่ไหม ก็กด apply ไป กดโอเค ไป test ดูกันเลยนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันไม่คงที่นะ เพราะว่าผมเคยลองทำผมทำแบบเมื่อกี้อะทำแบบก่อนหน้าเมื่อกี้อะมันคงที่ 10 นั่นแหละ โอเค ไปชนเจ้าหญิงกันเลย ปึ้ง ไปดูกัน โอ้โห ควันอะไร ไปดูกัน เห็นไหมนี่ 70 นะจำไว้เมาส์หาย เอาเมาส์หลุด เดี๋ยวขอต่อเมาส์ใหม่ โอเค อะไร โอเค มาแล้ว นี่ดู 70 นะ ลองไปจับไก่กัน จับไก่ตัวนี้ จับ โอเค เราจับไปแล้วทุกคน ลองจับอีกตัวหนึ่ง ก็คือเราตั้งให้มันหายไปแค่ตัวเดียวนะ ตัวอื่นเรายังไม่ตั้ง เราจับไป 2 ตัวนะจำได้ไหมเมื่อกี้ โอเค ลองไปดูกันที่ item ดู 70 นะ Enter ไปดูที่ item เห็นไหมมี 2 ก็กด Enter ไป เลือกไก่ ลองกินไปทุกคนว่ามันจะเพิ่ม 10ไหมนะ 80ลองกินอีกครั้งหนึ่ง 90นะเห็นไหมทุกคนมันก็เจ๋งไปแล้วนะทุกคน โอเค ก็ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยว ขอเสริมอีกนิดนึง ให้ดับเบิลคลิกไปที่ตัวไก่เราตัวนี้เราทำการให้มันหายไป เราก็ทำการไปที่ตัวนี้แล้วก็Ctrl C หรือว่าคลิกขวาคัดลอกก็ไปวางใส่ตัวอื่นเลย Ctrl V ตรงไหนมีไก่บ้างตรงนี้ Ctrl V Ctrl V โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ลอง test ดูกันได้ว่ามันได้แล้วนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ระบบจับไก่ก็เจ๋งไปเลยนะทุกคนเจ๋งสุดๆไปเลย ก็สามารถกินได้เวลาเราต่อสู้มาแล้ว MP เราลดนะ ก็สามารถกินไก่ นั่นแหละ ไม่น่ากลัวเนาะเออก็แบบ กินไก่นั่นแหละเออ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับ ถ้าใครชอบนะ หรือว่าถูกใจอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ตี 5:30นึงแล้วนะ โอเคก็เริ่ม สว่างแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคน